เยาวชนจิตอาสาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งชาติกองทัพบกและมิวเซียมสยาม Let's go!
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจรัตน์กองมะเริง ในนามเยาวชนจากชายแดนพื้นที่จังหวัดสระแก้ว พวกเราให้สัญญาว่าจะนำความรู้และประสบการณ์ในการมาศึกษานอกสถานที่นี้ ไปนำประยุกต์ใช้ และพัฒนาตนเองรวมทั้งอยากให้มีกิจกรรมดีๆ นี้ในปีต่อๆไปค่ะ และพวกเราจะยังเป็นกลุ่มมวลชนที่เป็นเยาวชน และให้ความร่วมมือกับพี่ๆทหารตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
บายบายบางกอก